มีประโยคนึงจากบทความด้านความปลอดภัยไซเบอร์ที่เราได้มานะคะ อ่านแล้วรู้สึกโห เย็นวาบไปทั้งหลังเลย เขาเขียนไว้ว่า ภายในปี สองพันยี่สิบห้า การได้เห็นหรือได้ยินอาจไม่ใช่ข้อพิสูจน์ความจริงอีกต่อไป
อืม แค่ฟังก็รู้สึกน่ากังวลแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ประโยคนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นการเจาะลึกของเราในวันนี้ เราจะมาสำรวจโลกของการฉ้อโกงทางดิจิทัลที่มันแบบยกระดับไปอีกขั้นแบบน่าขนลุก โดยเรามีแหล่งข้อมูล สาม ชิ้นที่น่าสนใจมาก ๆ ชิ้นแรกก็คือบทความจาก Cyber Safety ที่พูดถึงเทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง Deepfake
ครับ ที่เอามาผนวกกับการโจมตีทางจิตวิทยา
ใช่ค่ะ และชิ้นที่ สอง คือวิทยานิพนธ์จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ที่ลงไปวิเคราะห์ให้เห็นเลยว่า กฎหมายไทยเราตามทันเรื่องพวกนี้แค่ไหน
และชิ้นสุดท้ายเป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่เจาะลึกไปถึงเบื้องหลังทางจิตวิทยาว่าทำไมทำไมคนถึงตกเป็นเหยื่อกลโกงรักออนไลน์ หรือที่เรียกว่า romance scam
อืม
ใช่ครับที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็เพื่อจะหาคำตอบให้ได้ว่ากลโกงล้ำๆพวกนี้มันทำงานยังไงทำไมถึงยังได้ผลกับคนจำนวนมาก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือระบบกฎหมายบ้านเราพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ ๆ นี้แล้วหรือยัง
เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลย จากบทความ Cyber Safety ที่บอกว่าการฉ้อโกงทุกวันนี้ มันไม่ใช่แค่ส่งอีเมลหลอกลวงหรือ phishing แบบที่เราเคยได้ยินกันแล้ว
ครับ มันไปไกลกว่านั้นมาก
มันคือการผสมผสานที่อันตรายสุดๆ ระหว่าง Deepfake กับการใช้จิตวิทยาที่เรียกว่า Social Engineering ลองนึกภาพตามนะคะ ไม่ใช่แค่เสียงสังเคราะห์แบบหุ่นยนต์ แต่เป็นเสียงของเจ้านายเราเอง ที่มีน้ำเสียงเหนื่อยๆ
เป๊ะๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป๊ะๆ เหมือนตอนประชุมเมื่อเช้าเลย โทรมาสั่งงานด่วน บอกว่ามีดีลลับต้องรีบโอนเงิน ห้ามบอกใครเด็ดขาด
โอ้โห
หรือน่ากลัวกว่านั้น คือวิดีโอคอลจากคนในครอบครัวเรา ขอให้โอนเงินด่วน ทั้งหน้าตา ท่าทาง รอยยิ้มมุมปาก ทุกอย่างเหมือนจริงจนจับผิดไม่ได้เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่บทความเรียกว่า Hyper Realistic Videos
อืม มันการทำลายความเชื่อใจพื้นฐานของมนุษย์เราไปเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
และสิ่งที่ทำให้เทคโนโลยีนี้มันอันตรายแบบก้าวกระโดดนะครับ คือการที่มันถูกเอามาใช้ร่วมกับ Social Engineering อย่างแนบเนียนมาก คือผู้โจมตีไม่ได้สุ่มโทรไปเรื่อยเปื่อย แต่พวกเขาใช้สิ่งที่เรียกว่าการสร้างความน่าเชื่อถือแบบเฉพาะบุคคล
หรือ personalization
อ๋อ แบบเฉพาะบุคคลนี่คือหมายความว่ายังไงครับ
คือทำการบ้านมาอย่างดีเลยค่ะ เจาะจงมาที่เราคนเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนการตลาดยุคนี้เลย ที่ยิ่งเรารู้ข้อมูลลูกค้าเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งขายของหรือนำเสนอสิ่งที่ตรงใจได้ง่ายขึ้นเท่านั้น
ถูกต้องเลยครับ แต่นี่คือเอามาใช้ในทางที่เลวร้ายสุดๆ พวกเขาไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมายมาจากโซเชียลมีเดียหรือจากข้อมูลส่วนตัวที่เคยรั่วไหลออกไปตามที่ต่าง
อืมหืมรู้ว่าเจ้านายชื่ออะไร ทำงานที่ไหน มีโปรเจกต์อะไรอยู่ แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาสร้างเรื่องราวการโจมตีที่พุ่งเป้ามาที่เราโดยตรง ทำให้ทุกอย่างมันดูสมเหตุสมผลมาก
ๆ โห แบบนี้คือตั้งใจมาเพื่อหลอกเราคนเดียวโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
ในแหล่งข้อมูลก็มีตัวอย่างที่น่ากลัวมาก คือการสร้างวิดีโอปลอมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน ออกมายืนยันว่าการทำธุรกรรมนี้ถูกต้องแล้ว
อืม เพื่อให้เหยื่อที่อาจจะเริ่มลังเล
ใช่ค่ะ ให้ไตใจว่ามีการตรวจสอบซ้ำแล้วจริง
พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมด จะเข้าใจเลยว่าสถานการณ์แบบนี้มันออกแบบมาเพื่อทำลายความสามารถในการตัดสินใจของมนุษย์โดยตรงเลย บทความ Cyber Safety ถึงกับให้คำแนะนำที่ฟังดูสุดโต่งแต่จำเป็นมากไว้เลยว่า ต้องไม่ไว้ใจแม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนจริง
ๆ ฟังดูยากมากเลยนะคะ
ยากแต่ต้องทำครับ คือถ้ามีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเรื่องที่ด่วนผิดปกติ ต่อให้เป็นวิดีโอคอลเห็นหน้าชัดเจน ก็ต้องวางสายแล้วโทรกลับไปที่เบอร์ทางการของคนนั้นที่เราบันทึกไว้เอง หรือตรวจสอบผ่านช่องทางอื่นที่เชื่อถือได้เสมอ
ห้ามเชื่อสิ่งที่เห็นหรือได้ยินในครั้งแรกเด็ดขาด
ถูกต้องครับ
แล้วเทคโนโลยีที่น่ากลัวขนาดนี้ มันถูกเอามาใช้กับกลโกงในเมืองไทยที่เราคุ้นเคยกันบ้างหรือยังคะ อย่างพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรแบบนี้
ตอนนี้อาจจะยังไม่แพร่หลายในระดับ Deepfake Video แต่หลักการของ Social Engineering หรือการใช้จิตวิทยาหลอกลวงเนี่ย คือหัวใจของอาชญากรรมไซเบอร์ในไทยมานานแล้วครับ
อ๋อ
วิทยานิพนธ์จากธุรกิจบัณฑิตชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า ทั้งแก๊ง call center Phishing เอส เอ็ม เอส หลอกแนบลิงก์หรือการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้า กรมที่ดินหรือตำรวจ
ที่เราได้ยินในข่าวบ่อย
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้ล้วนใช้หลักการเดียวกัน คือสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความกลัวหรือความเร่งด่วน เพื่อให้เราทำตามที่เขาต้องการ และมีรูปแบบหนึ่งที่ใช้ Social Engineering ได้อย่างเชี่ยวชาญ และสร้างความเสียหายทางใจได้รุนแรงมาก ซึ่งงานวิจัยของมช เจาะลึกไว้ได้น่าสนใจสุดๆ ก็คือ พิศวาสอาชญากรรม
ๆ หรือ romance scam
ใช่ครับ Romance Scam นี่คือศิลปะการหลอกลวงขั้นสูงที่เล่นกับความรู้สึกของคนโดยตรงเลย
Romance scam นี่เราได้ยินข่าวบ่อยมาก แต่ไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังมันมีกระบวนการเป็นขั้นเป็นตอนขนาดนี้เลยเหรอคะ
เป็นระบบมากครับ งานวิจัยเขาถอดรหัสออกมาเป็น สี่ ขั้นตอนชัดเจนเลย ขั้นแรกคือการสร้างโปรไฟล์ปลอม
อืม
แต่มันไม่ใช่แค่การเอารูปใครมาใส่ก็ได้นะครับ พวกเขามีการสร้างตัวละครต้นแบบที่ผ่านการวิจัยมาแล้วว่า ดึงดูดใจเหยื่อได้ดีที่สุด ส่วนใหญ่มักจะเป็นโปรไฟล์ชาวต่างชาติผิวขาว หน้าตาดี อาชีพการงานน่าเชื่อถือ
เช่น ทหาร แพทย์ นักธุรกิจอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ทหารที่ไปรบในต่างแดนแล้วรู้สึกเหงา วิศวกรขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลที่โหยหาความรัก หรือเป็นพ่อม่ายลูกติดที่ดูเป็น Family Man ทั้งหมดนี้ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นสัญชาตญาณอยากดูแลของเหยื่อ
พอสร้างตัวละครที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาได้แล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง คือการสร้างความไว้วางใจสินะคะ
ใช่ครับ และขั้นตอนนี้สำคัญที่สุด มันคือการ love bombing หรือการทิ้งระเบิดความรักใส่เหยื่ออย่างต่อเนื่อง
Love bombing
ครับ พวกเขาจะเริ่มทักทายผ่านโซเชียลมีเดียหรือแอปหาคู่ แล้วเริ่มสานสัมพันธ์อย่างรวดเร็วและลึกซึ้ง จะมีข้อความอรุณสวัสดิ์บอกฝันดีทุกคืน รายงานกิจกรรมตลอดวันว่าทำอะไรกินอะไรอยู่ พร้อมส่งรูปภาพ
ที่ไปขโมยของคนอื่นมา
ใช่ครับ เพื่อสร้างภาพชีวิตประจำวันที่จับต้องได้ทำให้เหยื่อรู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาจริง
เหมือนกับค่อยๆ สร้างโลกเสมือนจริงขึ้นมาล้อมรอบตัวเหยื่อเลยนะคะทำให้เหยื่อรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องจริงและพิเศษมาก
ๆ ถูกต้องครับ เมื่อเหยื่อติดกับทางอารมณ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นที่ สาม คือการสร้างเรื่อง
ๆ มาถึงจุดหลอกแล้ว
ครับ มิจฉาชีพจะเริ่มกุเรื่องขึ้นมาว่า เขากำลังจะส่งของมีค่าหรือเงินเก็บทั้งชีวิตมาให้ที่เมืองไทย เพราะเขาวางแผนจะย้ายมาใช้ชีวิตกับเหยื่อ
โอ้โห
แล้วเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือสุดๆ นะครับ เขาจะส่งเอกสารปลอมมาให้ดูด้วย เช่นใบตราส่งสินค้าทางอากาศ หรือ Airway Bill ที่มีชื่อเหยื่อเป็นผู้รับชัดเจน
ถึงจุดนี้เหยื่อก็คงเชื่อสนิทใจแล้วว่าความฝันกำลังจะเป็นจริง และนั่นก็นำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการหลอกลวง
ใช่ครับ จะมีตัวละครใหม่ปรากฏขึ้นมา เป็นคนไทยซึ่งเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดโทรศัพท์มาหาเหยื่อ
อ๋อ มีทีมงานคนไทยด้วย
ครับ อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากร หรือเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่ง แจ้งว่า พัสดุของคุณติดปัญหา ต้องชำระค่าธรรมเนียม ภาษี หรือค่าดำเนินการบางอย่างก่อน
ซึ่งจำนวนเงินก็จะเริ่มจากน้อยๆก่อน
ใช่ครับ พอเหยื่อโอนให้ก็จะมีปัญหาใหม่ตามมาให้จ่ายเพิ่มอีกเรื่อยๆ ณ จุดนั้นเหยื่อซึ่งมีความผูกพันทางอารมณ์อย่างรุนแรง และเชื่อว่าถ้าจ่ายเงินก้อนนี้ไปแล้ว จะได้ของมีค่ามหาศาลกลับมา ก็มักจะยอมโอนเงินให้จนหมดตัว
เดี๋ยวนะคะ ฟังดูแล้วมันคือการฉ้อโกงที่วางแผนมาอย่างดี และสร้างความเสียหายรุนแรงมาก ทำไมเวลาตำรวจจับได้โทษมันถึงดูไม่หนักพอที่จะทำให้คนกลุ่มนี้กลัวได้เลย หรือว่ากฎหมายที่เรามีมันมีช่องโหว่อะไรซ่อนอยู่กันแน่คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และวิทยานิพนธ์จากธุรกิจบัณฑิต ก็ชี้ไปที่ปัญหาตรงนี้เป๊ะๆเลย ประเด็นหลักคือ กฎหมายฉ้อโกงของไทยที่เราใช้กันอยู่ คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง
อืม
มันเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างเก่า ถูกร่างขึ้นมาในยุคที่การฉ้อโกงคือการหลอกลวงกันซึ่งซึ่งหน้า ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตทำให้บทลงโทษพื้นฐานของการฉ้อโกงทั่วไป คือจำคุกไม่เกิน สาม ปี
สามปีเองเหรอคะสำหรับการทำลายชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยเนี่ยนะ
ใช่ครับ และนี่คือช่องว่างสำคัญ วิทยานิพนธ์ฉบับนี้เสนอแนวคิดทางกฎหมายที่น่าสนใจมากว่า การใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ในการฉ้อโกงเนี่ย ควรต้องถูกจัดเป็นเหตุฉกรรจ์
เหตุฉกรรจ์หมายความว่ามันร้ายแรงกว่าการฉ้อโกงธรรมดาใช่ไหมคะ
ร้ายแรงกว่าในหลายมิติเลยครับ ลองคิดดูว่าการหลอกลวงในสมัยก่อน คนร้ายหนึ่งคนอาจจะหลอกคนได้ทีละคนสองคน
ใช่ค่ะ
แต่ในโลกไซเบอร์ คนร้ายคนเดียวที่อยู่ต่างประเทศ สามารถสร้างระบบขึ้นมาเพื่อหลอกลวงคนไทยได้เป็นร้อยเป็นพันคนในเวลาเดียวกัน ความเสียหายมันขยายวงกว้างออกไปอย่างมหาศาล
จริงด้วยค่ะ
การเข้าถึงเหยื่อก็ทำได้ง่าย ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ แถมยังปกปิดตัวตนได้ง่ายกว่ามากด้วย กฎหมายที่เขียนขึ้นมาสำหรับโลกยุคเก่า จึงมีบทลงโทษที่ไม่สมส่วนกับความเสียหายที่เกิดขึ้นในยุคดิจิทัล
เข้าใจแล้วค่ะ เป้าหมายของการเสนอให้แก้กฎหมายนี้ ก็เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าการข่มขู่ยับยั้งหรือ deterrence สินะคะ คือถ้าโทษมันหนักมากพอ
ใช่ครับ
เช่น เพิ่มโทษจำคุกเป็น สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปี คนที่คิดจะทำก็น่าจะฉุกคิดมากขึ้น
ถูกต้องครับ มันคือการปรับปรุงเครื่องมือทางกฎหมาย ให้ทันกับรูปแบบของอาชญากรรมที่เปลี่ยนไป
แต่ถึงแม้ว่ากฎหมายจะแรงขึ้นแค่ไหนก็ตาม มันก็ยังมีคำถามที่ค้างคาใจอยู่นะคะว่าทำไมกลโกงเหล่านี้ถึงยังได้ผล ทั้งๆที่สื่อก็ประโคมข่าวเตือนภัยกันทุกวัน มันมีปัจจัยอะไรลึกๆในใจมนุษย์ที่ทำให้เรายังคงตกเป็นเหยื่อเรื่องเดิมๆซ้ำๆคะ
ประเด็นนี้งานวิจัยของมช อธิบายด้วยทฤษฎีทางสังคมวิทยา และอาชญาวิทยาได้น่าสนใจมากเลยครับ มีทฤษฎีหนึ่งที่อธิบายพฤติกรรมของคนร้ายได้ดี เขาบอกว่าตัวตนของเราในโลกออนไลน์กับในชีวิตจริง มักจะเป็นคนละคนกัน
อ๋อ
พอเราอยู่หลังคีย์บอร์ด ไม่ต้องมีใครเห็นหน้า ไม่ต้องรับผิดชอบต่อตัวตนจริง ๆ เรามักจะกล้าทำอะไรที่ปกติไม่กล้า ซึ่งนักวิชาการเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ทฤษฎีการเปลี่ยนพื้นที่หรือ Space Transition Theory
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนพวกนักเลงคีย์บอร์ดที่ในชีวิตจริงอาจจะเป็นคนเงียบๆ แต่พออยู่หน้าจอก็กล้าที่จะใช้ความรุนแรงทางวาจา นี่ก็คงเป็นหลักการเดียวกัน
ใช่เลยครับ และเมื่อพวกเขาตัดสินใจจะก่ออาชญากรรมแล้ว ก็จะมีอีกทฤษฎีหนึ่งเข้ามาอธิบายการกระทำของพวกเขา นั่นคือทฤษฎีการวิเคราะห์เชิงละคร
เชิงละคร
ครับ Dramaturgical Theory ทฤษฎีนี้เปรียบเทียบมิจฉาชีพว่าเป็นเหมือนนักแสดงบนเวที พวกเขามีฉากหน้าหรือ front stage ซึ่งก็คือตัวตนปลอมๆที่สร้างขึ้นมาอย่างประณีตเพื่อหลอกเหยื่อ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็มีฉากหลังหรือ backstage ซึ่งก็คือความตั้งใจที่แท้จริง และตัวตนจริง ๆ ที่ซ่อนไว้
ฟังแล้วน่าทึ่งปนน่ากลัวนะคะ แต่สิ่งที่สงสัยกว่าคือ พวกเขาไม่รู้สึกผิดกันบ้างเลยเหรอคะ กับการทำลายความรู้สึก ความไว้ใจและเงินเก็บทั้งชีวิตของคนอื่น
นั่นนำมาสู่ทฤษฎีสุดท้ายที่สำคัญมากครับ คือทฤษฎีการแก้ตัว หรือ neutralization theory ซึ่งอธิบายกลไกทางจิตใจที่คนร้ายใช้เพื่อลดทอนความรู้สึกผิดของตัวเอง พวกเขาสร้างข้ออ้างขึ้นมาในใจเพื่อบอกตัวเองว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ผิด อย่างแรกคือการปฏิเสธผู้เสียหาย
ปฏิเสธผู้เสียหาย
กับข้อที่คิดว่าเหยื่อโลภเอง อยากได้ของฟรี อยากมีแฟนฝรั่งรวยๆเอง สมควรแล้วที่โดนหลอก
ฟังแล้วรู้สึกแย่เลยนะคะ มันคือการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเหยื่อ เพื่อให้ตัวเองนอนหลับตอนกลางคืนได้
ใช่ครับ ข้ออ้างที่ สอง คือการปฏิเสธความเสียหาย เขาจะบอกตัวเองว่า ก็แค่หลอกเอาเงิน ไม่ได้ไปฆ่าใครซะหน่อย ไม่มีใครบาดเจ็บล้มตาย
อืม
และข้ออ้างสุดท้ายที่พบบ่อยในแก๊งที่ทำเป็นองค์กรคือ การอ้างถึงความภักดีต่อกลุ่ม คือคิดว่าที่ทำไปก็เพื่อองค์กรของเรา เพื่อครอบครัวของเรา ข้ออ้างทางจิตใจเหล่านี้แหละครับ คือกรอบป้องกันที่ทำให้พวกเขาสามารถทำร้ายคนอื่นได้อย่างเลือดเย็นต่อไป
ฟังมาทั้งหมดนี้น่ากลัวเลยนะคะ ไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำไปแค่ไหน กฎหมายจะเข้มงวดขึ้นเท่าไหร่ สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่จุดเดิมที่บทความ Cyber Safety บอกไว้เป๊ะๆเลยว่า จุดอ่อนที่สุดในระบบความปลอดภัยทั้งหมด ก็คือใจคนเรานี่เอง
ใช่ครับ ความโลภ ความเหงา ความกลัว ความรัก
มันคือประตูที่เปิดรอให้มิจฉาชีพเหล่านี้เดินเข้ามาเสมอ
มันคือความจริงที่น่าเจ็บปวดครับ การป้องกันทางเทคนิคอย่างเดียวไม่เคยเพียงพอ เพราะการโจมตีที่ดีที่สุดมักจะเลี่ยงเทคโนโลยี แล้วพุ่งเป้ามาที่จิตใจของมนุษย์โดยตรง
เอาละค่ะ จากการที่เราได้เจาะลึกจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดมา คิดว่าเราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากแล้ว ประเด็นแรกคือการฉ้อโกงทางดิจิทัล มันได้วิวัฒนาการไปไกลมาก
ครับ
โดยการใช้ เอ ไอ และ Deepfake ทำให้การหลอกลวงสมจริงในระดับที่แยกไม่ออก และนี่คือภัยคุกคามที่เราจะต้องเจอในอนาคตอันใกล้
ครับสองคือ เทคนิคการใช้จิตวิทยาเหล่านี้ถูกนำมาปรับใช้กับกลโกงที่ระบาดหนักในไทยอยู่แล้ว โดยเฉพาะ romance scam ซึ่งมันสร้างแผลเป็นที่ลึกมากทั้งทางการเงินและทางจิตใจ
และสุดท้าย กรอบกฎหมายของเรายังวิ่งตามไม่ทันความเร็วของอาชญากรรมไซเบอร์ และมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องพิจารณาให้การฉ้อโกงทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นความผิดร้ายแรงขึ้น
ถ้ามองในภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ การต่อสู้กับสงครามไซเบอร์ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี หรือกฎหมายแยกส่วนกันอีกต่อไป
อืม
หลัก คือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การโน้มน้าวทางจิตวิทยาที่แยบยลและการปฏิรูปกฎหมายที่ต้องก้าวให้ทันโลก
เราจะแพ้ทันที ถ้าเรามองข้ามเสาหลักต้นใดต้นหนึ่งไป
ใช่เลยครับ แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้พูดถึงมาตรการระดับกฎหมายและนโยบายขององค์กรเป็นหลัก แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ในยุคที่ชีวิตของเราแทบจะประสานเป็นหนึ่งเดียวกับโลกออนไลน์ เราจะสามารถสร้างกระบวนการตรวจสอบความจริงส่วนตัวของเราเองขึ้นมาได้อย่างไร ในโลกที่แม้แต่การมองเห็น และการได้ยินก็อาจจะไม่ใช่เครื่องยืนยันความจริงได้อีกต่อไปแล้ว